ดาที่ฝรั่งนับพระเจ้าที่ฝรั่งนับถือจะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเทวดา ที่ตายช้าเป็นไปได้สิก็พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งนั้นแหละก็พรหมคิดว่าตัวเองเป็นผู้โดนบันดาลเพราะว่าเห็นการเกิดการตายของสัตว์เต็มไปหมดแต่ตัวเองไม่ตายเลยคิดว่าตัวเองเป็นคนเนรมิตโลกนี้ทั้งหมด สวรรค์นี้เพราะอยู่นานจัดไงจนลืมไปเลยว่าตัวเองเนี่ยก็ตายก็เกิด พอคนไปเห็นนั่งสมาธิเข้าไปเห็นว่ามีพระเจ้าอยู่ข้างบนและสั่งบัญชาอะไรลงมาก็เลยคิดว่านั่นน่ะคือพระเจ้าผู้สร้างโลกเพราะไปฟังเขามาว่าเป็นพระเจ้า พวกมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นพระเจ้าเขาบอก ใช่เปล่า เขาว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่เขาว่าว่าใช่กูก็ว่าใช่ อย่าพิมพ์ซ้ำมึงรู้ไหมว่าทำไมโมเสสถึงเชื่อพระเจ้า มึงรู้ป่ะ เพราะพระเจ้าบอก เหตุผลมีแค่นี้เลย เพราะพระเจ้าบอก เพราะพระเจ้าแสดงการอัศจรรย์หลายครั้งเลยเชื่อแค่แสดงการอัศจรรย์ก็เลยเชื่อเลยทั้งทั้งที่ ใครก็แสดงการอัศจรรย์ได้ถ้ามีฤทธิ์ แต่เขาว่า เห็นตัวไหม ไม่เห็นเห็นอะไรเห็นแสงสว่างสว่างและมีเสียงลอดออกมา เชื่อเลยว่านั่นคือพระเจ้า แค่นั้นแหละง่ายๆเชื่อ ทั้งทั้งที่ไม่รู้จริงด้วยซ้ำว่าใช่หรือไม่ใช่เหมือนหมอดูร่างทรง ทำไมเชื่อว่านี่คือปู่พญานาคองค์นั้นทำไมเป็นปู่ฤาษีองค์นี้ทำไมเป็นบุรพกษัตริย์องค์นั้นทำไมเป็น อะไรอะเทพเทวาองค์นี้ เพราะอะไรเขาบอก ทำไมกูรู้ว่าเวลากูทรงหรือมีคนกระซิบอยู่กูรู้ว่าเป็นปู่ฤาษีเขาบอก ชื่ออะไรเขาบอกกูเชื่อเขาไงเขาบอกกูได้อะกูก็เชื่อในการอัศจรรย์ว่ากูได้ยินเสียงเขากูก็ต้องเชื่ออัศจรรย์นี้เขาพูดอะไรกูก็ฟัง เขาทำนายแล้วมันจริงกูก็เชื่อสิใช้เหตุผลแค่นี้เลยตรรกะมีอยู่แค่นี้ ลองอธิษฐาน แล้วสำเร็จ กูเชื่อเลย อย่างนี้ถ้ากูอธิษฐานกับต้นไม้แล้วกูสำเร็จแปลว่ากูก็ต้องเชื่อต้นไม้ใช่ไหม ถ้ากูอธิษฐานแล้วโคมไฟปรากฏแม่งได้อ่ะกูก็ต้องกราบโคมไฟอ่ะ กูกราบอีหมีอีหมีเดินบันดาลให้กูถูกหวยปรากฏกูซื้อเลขถูกเฉยเลยชิบหายแล้วกูต้องกราบอีหมีไปตลอดจนวันตาย เพราะอะไร ก็มันว่า ก็กูทำแล้วมันได้อะ นี่ไงตรรกะมีแค่นี้เลยเขาเชื่อว่ามีด้วยเหตุผลเพียงประการแค่นี้ แค่นี้เลยวิธีการพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงไหมอธิษฐานขอ ถ้าได้คือจริง พิสูจน์เลยอ้าวชิบหายพิสูจน์แล้วได้เว้ยมีจริงก็ได้อะ จริงก็จริง ก็กูพิสูจน์พระเจ้าอย่างเงี้ยพอตอนกูรับเชื่อเขาสอนกูอย่างนี้กูก็เชื่ออย่างนี้กูขอรถเมล์กูเล่าให้ฟังอ่ะกูขอรถเมล์ขอให้รถเมล์มาอยากกลับบ้านเร็วลืมตามาชิบหายรถเมล์มา จะไม่มาได้ยังไงกูนั่งอธิษฐานอยู่5 นาทีหลับตา ลืมตามาอุ้ย519มาพอดีเลยกูต้องรีบขึ้นแล้วเกือบไม่ทันพระเจ้าช่วย ไอ้สันดานรถมันออกมาตั้งแต่แต่ไรไม่ใช่เนรมิตขึ้นมาถ้าเนรมิตขึ้นมาใครล่ะบนรถอ่ะ <coughs> มันขึ้นมาตั้งแต่ 2-3 ชั่วโมงที่แล้วมันวิ่งมาจากไหนกูยังไม่รู้เลยปรากฏมาอยู่ตรงหน้ากูเนรมิตมามั้ง มีแต่มึงนะเพ้อเจ้อกันเองไปเชื่อ ไปหลง ไปมโน มึงพิสูจน์พระเจ้าได้เรื่องแค่นี้ งั้นกูพิสูจน์ร่างทรงได้
มีรุ่นน้องส่งคลิปเกี่ยวกับ มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเชื่อของพระเจ้าว่า คนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยอาศัยแค่ความเชื่ออย่างเดียว ไม่อาศัยการพิสูจน์ เลยเนี่ยซึ่งเรื่องเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ คือในกรอบของศาสนาพุทธอะใช่ครับ คือ เขาอธิบายว่า พรหมเนี่ยที่มี อายุเป็นจำนวนมากเนี่ย บางกับบางสมัยเนี่ย ไปจุติเนี่ยอาจจะมีคนคนเดียวที่เป็นพรหมเนี่ย ตลอด กัปหนึ่งของมนุษย์เนี่ย ก็เลยหลงเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้สร้างนู่นสร้างนี่สร้างอะไรต่ออะไรอ่ะ แล้วก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระผู้สร้าง ก็เลยทำให้พรหมคนนั้นเนี่ยเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้า อันเนี้ยเป็นข้อความที่ปรากฏในอคัญญสูตรและหลายสูตรในพระไตรปิฎก ซึ่งความจริงเรื่องเนี้ยมันก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะครับเหมือนความเชื่อเรื่องพระเจ้าก็คือ อาศัยความเชื่อการตรัสรู้ของพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าไปรู้ไปเห็นมาว่าพรหมเป็นนู่นเป็นนี่ ก็ไม่มีข้อพิสูจน์ในเชิงประจักษ์เหมือนกันว่า มีใครไปเห็นพระเจ้า ที่มีคุณลักษณะแบบที่พระไตรปิฎกบอก แต่คราวนี้คำถาม เหตุการณ์ของโมเสสที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอภินิหารหรือต่างๆเนี่ย พูดกันตรงไปตรงมามันก็ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เหมือนกัน แต่ว่า ผมขอให้ชวนคิดเป็นกลางๆนะครับว่าการที่เคมมนุษย์ ว่าสามารถเนี่ยไปเห็น ความเป็นอยู่ของพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ย กับอีกอันนึงก็คือมนุษย์ธรรมดา ที่มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ โดยธรรมชาติทั่วไปเนี่ย ท่านก็ลองคิดดูนะครับว่าใครมันเวอร์ใครอลังการกว่ากัน สำหรับส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับว่ามนุษย์เนี่ย สามารถไปเป็นพระเจ้า หรือไปเหนือสิ่งที่ เหนือธรรมชาติได้ สิ่งที่เหนือธรรมชาติ ปกติทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีสิ่งที่เหนือกว่ามนุษย์ ผมก็เลยเชื่อ พระเจ้ามากกว่าเชื่อ ความเชื่อที่เคลมว่ามนุษย์เนี่ยอยู่เหนือพระเจ้าและไปรู้ไปเห็นพระเจ้า ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของมุมมองทางศาสนานะครับไม่มีใครผิดใครถูก แต่ว่า อยากจะมาชี้แจงในฐานะเป็นชาวคริสต์คนหนึ่งว่า ชาวคริสต์เนี่ยเขาไม่ได้โง่ครับ เขาเลือกเชื่อพระเจ้าเนี่ย เพราะมันมีเหตุผลอะไรบางอย่าง แล้วก็คำสอนในไบเบิล ด้วย บวกกับ ประจักษ์พยาน คำทำนายต่างๆ บันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลนั้นน่ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นพันปีไม่ได้เป็นเรื่องเป็นกัปเป็นกัลป์ไม่ใช่เรื่องข้ามภพข้ามชาติซึ่งอันนั้นน่ะ ผมมองว่ามันเวอร์กว่า ความเป็นไปได้มันเป็นไปได้ยากกว่า ผมเลยไม่ซื้อ ในกรอบของศาสนาพุทธ แต่โอเคล่ะถ้าวันใดวันหนึ่ง ผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องจริงผมอาจจะซื้อก็ได้ แต่ว่า ในมุมมองปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าหากไปถามคนที่ เขาเป็น agnostic ก็ดีเป็น atheist ก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า ร้อยละเกือบ 70-80% เนี่ยจะให้น้ำหนักความเชื่อว่า มีพระเจ้า มากกว่าระบบการเวียนว่ายตายเกิดนะ ผมมองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ได้คิดจะมาหักล้างหรือโต้แย้ง ความคิดของพี่น้องชาวพุทธแต่เพียงแต่มาสะท้อน สั้นๆให้ฟังว่า ชาวคริสต์เขาคิดเห็นยังไงเรื่องกับเรื่องเหล่านี้เขาก็ไม่ใช่ว่า เขาจะงมงายแบบไม่มีเหตุผลหรอก แต่ทั้งสองความเชื่อเป็นความเชื่อทั้งคู่ ก็เลยอยากจะมาชี้แจงในมุมมองของตัวเองอ่ะ ก็เท่านี้ครับขอบคุณ